สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ ก็เป็นวันศุกร์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ หลังจากที่แม่เพนได้นำเสนอเนาะแนวทางฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาของหลายๆสำนักให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้ไปแล้วเนาะวันนี้ได้ลงไปแล้ว สาม คลิปนะคะ เอฟ ซี คลิปแรกก็จะเป็นของ ห้า สำนัก คลิปที่สองก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของ สี่ เซียน คลิปที่สามก็จะเป็นแนวทางลาวคักๆของ สี่ เซียนเนาะ ส่วนคลิปนี้แม่เพนจะพา เอฟ ซี ทางช่องไปโทรตามขอแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ว่ามื้อนี้เพิ่นจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ว่าเพิ่นจะฟันธงตัวใดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจเพิ่นในเด้อเนาะเพิ่นว่าเชื่อมั่นในโตเพิ่นบ่เนาะแม่เพิ่นเชื่อมั่นในโตเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นฟันตัวใดออกตัวนั้นเนาะแต่ว่ามันก็ธรรมดาเนาะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี บ่ว่าแต่อาจารย์ใดบ่ว่าแต่สำนักใดเนาะเขาแน่หลุดแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะเนาะ เอฟ ซี อย่าสิว่ากันยามเลขบ่เข้านะคะยามเลขเข้ามันก็เข้าอีหลีนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปโทรหาพ่อกันอ่าอาจารย์กันเนาะจักสิเอิ้นพ่อจักสิเอิ้นพ่อหรือว่าอาจารย์แม่เพ็ญก็อยากจะเอิ้นเพิ่นเป็นพ่อนั่นล่ะเนาะด้วยความนับถือนั่นแหละเนาะโทรหาเพิ่นดีกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นแม่เพ็ญโทรหาเพิ่นตอนเช้าเพิ่นว่าอีกชั่วโมงหนึ่งจะโทรหา เห็นเพิ่นโทรกลับแล้วเนาะมื้ออื่นแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี เลขจะออก แต่ว่าเพิ่นจะให้รัฐบาลไทยตอนใดถ้าฟังนำกันเนาะจะรับสายบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นโทรมาแม่เพ็ญบ่ได้รับแม่เพ็ญคาเฮ็ดคลิปอยู่เมื่อกี้
โอ้ขอโทษเรื่องคลิปสายซ้อนเข้ามาเยอะเลย
จ้า อ๋อค่ะว่าอยู่ค่ะเสียงตูดตูดตูด
เด่นเด่นเด่นบนลาว
เอาลาวก่อนนะคะ
เก้าตัวเดียววันนี้
อ๋อเด่นบนบนล่างเหรอคะ
บนอย่างเดียวล่างก็มีล่างวันนี้
อ๋องวดนี้แยกบนแยกล่าง
เด่นบนเก้าตัวเดียว
บน เก้าตัวเดียวค่ะ
เก้าสี่เก้าหก
เก้าสี่เก้าหกจะพอ
เด่นล่างหกหกกับแปด
เด่นล่าง หกกับแปดจ้ะ
หกเจ็ดแปดเจ็ด
หกเจ็ดแปดเจ็ดจ้ะพ่อ
วงกวงกลมที่หกเจ็ดเม็ดเดียว
วงกลมที่หกเจ็ดเม็ดเดียวเนาะล่าง
ฮานอยศูนย์กับหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพ่อ เพนเป็นคนช้าไปนิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรจะคอยได้โอ้
ค่ะ
เอฟ ซีตอนนี้โทรช่องโทรกันมาบานแบบไม่หวัดไม่ไหวไม่ได้หลับได้นอนกันเลยอ่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องถือค่ะ อ่ะ ขอฮานอยต่อเลยจ้ะพ่อ
ฮานอยศูนย์กับหนึ่ง
ฮานอยศูนย์กับหนึ่งจ้ะ
ศูนย์มาศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
มาศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกจ้ะพ่อ
มาหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกจ้ะพ่อ
รัฐรัฐบาลให้ลอยเก้าตัวเดียว
รัฐบาล
รัฐบาลพรุ่งนี้หนึ่งมีนาคมหกแปดร้อยเก้าตัวเดียว
บน บนหรือล่างคะพ่อ
บนบน
บนเนาะ เด่นบน
ให้เก้าเก้าหนึ่งกับเก้าห้าเก้าเจ็ด
เด่นบน ค่ะ ให้มาเก้าตัวเดียว
คู่ชุดเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่ง
เนี่ยโทรมาอีกแล้ว
เก้าห้า เก้าเจ็ด
เก้าบนรัฐบาลนะเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
วงกลมที่เก้าห้ามิดเดียวเอาไปรวย
วงกลมที่เก้าห้าเม็ดเดียว
จะล้วงจะฟักจะตักมนุษย์ต่างดาวมาตักวันที่หนึ่งมีนาต้องหวยต้องออกเก้าห้า
ค่ะ เก้าห้าเนาะ
โอเคครับ
พ่อพ่อ
น้องแพงอย่าลืมโทรศัพท์ให้อาจารย์เบอร์นี้นะที่ศูนย์แปดสี่หกสามเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งหกนะ
และ พ่อ ค่ะค่ะ เดี๋ยวลงเบอร์ให้พ่อคะ ส่วนล่างล่างเน้นตัวไหนคะ
ล่างละล่างหน้า ล่างอ่ะเน้นเน้นเน้นที่ศูนย์สองกับศูนย์หก
อ๋อ เน้นที่ศูนย์สองศูนย์สองกับศูนย์หก
โอเคครับโอเคครับ เขาโทรมาใหญ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ พ่อขอบคุณค่ะ คุยกับพ่อว่าท่านได้เว้าหยังเนาะค่ะ เพิ่นกับฟ้าวแห้งค่ะ สายส่วนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เพิ่นจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะบ่ได้ถามหยังเลยค่ะ เนาะว่าบ่ได้ทักทายสบายดีเพิ่นเลย เพิ่นมาฮอดปึ๊บเพิ่นก็ให้ตัวเลขปั๊บโลดเนาะบ่ได้ถามข่าวถามข่าวอีหยัง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะลงเบอร์โทรกับอ่าเลขบัญชีของหมอดูเลขเด็ดให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ขอมานะคะแม่เพ็ญจะลงให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะไปเบิ่งนำกัน ว่าวันนี้ ลาวฮานอย รัฐบาลไทยเนาะค่ะ อยู่ในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันว่าจะได้ตัวใดแน่เนาะ อ่ะ ไปค่ะ เบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี เฮากะมาเบิ่งเอาฮานอยกันก่อนนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าฮานอยของหมอดูเลขเด็ดงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นให้มาค่ะวิ่งลูดห้ากับหกมาที่หกนะคะหกมาหนึ่งฮานอยมาฮานอย วี ไอ พี นะคะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้หลุดค่ะฮานอยจับคู่หลุดวิ่งลูดยังมาอยู่คือเก่านะคะสำหรับฮานอยเนาะอ่ะเอามาเอาของวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้กันต่อเลยค่ะฮานอยรวมนะคะของหมอดูเลขเด็ดวันนี้วันที่ยี่สิบแปดก็ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งเออประมาณให้หนึ่งกับศูนย์นะคะหนึ่งกับศูนย์เท่าๆกันเนาะว่าได้เน้นว่าได้เน้นตัววิ่งตัวรูดเด้อจ้ะแล้วก็จะจับคู่ให้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกอันนี้แนวทางฮานอยนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะส่วนเมื่อวานนี้เนาะวิ่งรูดห้ากับหกมาที่หก หนึ่งฮานอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งนะคะจับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกค่ะอ่ะแคปหน้าจอค่ะฮานอยได้กันหรือยังไปนะคะ เอฟ ซี มาเอาแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะคะส่วนลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดนะคะงวดที่แล้วเนาะเพิ่นให้มารอบแรกเพิ่นให้มาหกห้าตัวเดียวคู่เดียวแต่ว่าโค้งสุดท้ายเนาะแม่เพิ่นได้ลงคลิปอ่าสรุปลาวพัฒนาของพร้อมของคลิปลุงโชคดีให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่เนาะค่ะเพิ่นให้มาเม็ดเดียวก็คือเก้านะคะเน้นล่างเนาะเก้าเน้นล่างกันบนเพิ่นจับคู่ให้เม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้านะคะล่างเพิ่นว่าเน้นล่างนะคะ เอฟ ซี ก็มาล่างจริงๆเนาะค่ะส่วนงวดนี้ได้มาแล้วมาเบิ่งน้ำกันค่ะเพิ่นแยกบนแยกล่างมาให้พร้อมนะคะอ่ามาค่ะสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบแปดวันนี้นะคะหมอดูเลขเด็ดเพิ่นให้มาค่ะบนเด่นเก้าเม็ดเดียวนะคะบนเด่นเก้าเม็ดเดียวงวดนี้เก้าสี่เก้าหกเนาะเก้าสี่เก้าหกล่างเด่นที่หกกับแปดจับคู่หกเจ็ดแปดเจ็ดเน้นที่หกเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เลขเพิ่นส่วนมากจะเข้าล่างนะคะ เอฟ ซี ให้มาแม่เพิ่นเพิ่นจับคู่เข้าล่างทุกงวดเลยเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะเนาะ งวดเก้าหกหกเก้าเน้นเก้าหกหกเก้าเม็ดเดียวก็มาล่างเมื่องวดเมื่อวานวันอ่างวดงวดวันที่ยี่สิบหกเน้นแปดเก้าเก้าแปดล่างก็มาล่างจริงๆด้วยเนาะ งวดอ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็มาล่างนะคะ เอฟ ซี อ่ะพิจารณากันเอานะคะ ทุกๆอย่างที่แม่เพ็ญนำเสนอก็เป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ งวดนี้เพิ่นมั่นใจที่หกเจ็ดเจ็ดหกอย่าลืมกลับด้วยนะคะกลับทุกตัวนะคะ เอฟ ซี ซื้อเลขต้องกลับถ้าไม่กลับตับแตกเด้อจ้าเนาะอ่ะเห็นว่างวดที่แล้วให้มา เก้าเม็ดเดียวนะคะฟันไปที่เก้าเม็ดเดียวเก้ามาบนมาล่างเลยเนาะแต่ว่าจับคู่เข้า ให้มาเม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้าเข้าล่างเต็มๆเลยงวดนี้ให้มาบนเด่นเก้าจับคู่เก้าสี่เก้าหกล่างเด่นหกกับแปดจับคู่หกเจ็ดแปดเจ็ดเน้นที่หกเจ็ดเม็ดเดียวนะคะวงกลมที่หกเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี ลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบแปดวันนี้เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปตามรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดกันต่อเลยค่ะ มาแล้วค่ะที่ทุกคนรอคอยนะคะสำหรับ รัฐบาลไทยของหมอดูเลขเด็ดนะคะล่างเนาะเพิ่นปล่อยหลายมือแล้วนะคะแม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วค่ะให้มาเด่นที่ศูนย์กับสองเนาะล่างอย่างเดียวเด่นที่ศูนย์กับสองเพิ่นจับคู่ให้ศูนย์สอง ศูนย์หก สองสอง สองหกเน้นให้ศูนย์สองกับศูนย์หกนะคะเน้นศูนย์สองกับศูนย์หก ล่างอย่างเดียวนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ อ่า ส่วนบนค่ะให้มาวันนี้ เก้าฟันไปเก้าเม็ดเดียวเพิ่นว่าเนาะบนมาแน่ๆเก้าเม็ดเดียวจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด วงกลมที่เก้าห้านะคะ เอฟ ซี มั่นใจแห้งค่ะเพิ่นมั่นใจแห้งค่ะ ถ้าเพิ่นมั่นใจแบบนี้เลขต้องมาแน่นอนนะคะเบิ่งสังเกตเบิ่งเล่าแล้วนะคะ เพิ่นมั่นใจตัวใดมาตัวนั้นอีหลีเนาะ อ่ะ รัฐบาลไทยบนฟันเก้าห้าเม็ดเดียวนะคะ กันที่เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด เนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะรัฐบาลไทยบนล่างของหมอดูเลขเด็ดนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะที่เพิ่นให้มานะคะ เอฟ ซี ส่วนลาวพัฒนาเนาะ เอฟ ซี ก็คงจะเห็นแล้วผลงานเพิ่นเนาะ งวดนี้ รัฐบาลไทยเป็นงวดแรกที่ให้ช่องแม่น้องคำแพงมานะคะให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งเอาไปเทียบใส่หลายๆอาจารย์เอานะคะมักกะจัดบ่มักกะตามบ่มักกะพานนะคะ เอฟ ซี ล่างเน้นที่ศูนย์สองกับศูนย์หกบนฟันไปที่เก้าห้าเม็ดเดียวงวดนี้เลขต้องมาเก้าห้าเนาะเพิ่นว่ามั่นใจแห้งค่ะ อ่ะแม่เพ็ญก็จะรีบไปจัดให้เพิ่นจักสิบบาทเศร้าบาทกันนะเดี๋ยวเลขจะอันเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคโชคมันมันๆเนาะทั้งฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยพรุ่งนี้ค่ะ ปังปังกันยกช่องเด้อค่ะเนาะอ่ะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะ เอฟ ซี หมอดูเลขเด็ดเพิ่นมาให้โชคแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ